เนี่ยมันจะมีน้ำหนึ่งอะค่ะสีฟ้าๆที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เช็คอิน รสชาติมันก็อร่อยดีนะคะหนูขอเอาขวดไปกรอกได้ไหม หนูจะเอาไปฝาก
น้ำอัญชันน้ำอัญชัน
หนูจะเอาไปฝากเพื่อน
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม ก็ภารกิจทำการปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ปักหมุดนะครับวันนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วหลังจากที่ผมไปธุระที่ นครพนมนะพาน้องเมย์ไปเที่ยว ก็ พักอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็ได้มีช่างนะฮะพา 3-4 คนนะฮะทำการ ปักหมุดนะครับ อยากจะให้ FC ดูนะฮะว่าตอนนี้ก็เราก็เริ่มไปถึงไหนแล้ว เริ่มแล้วนะครับ ก็คือ 10 เมตรต่อต้นนะ FC 10 เมตรต่อต้น วันนี้พี่ช่างเพิ่นก็เอารถไถนะครับมา ขนเสา แล้วก็เอามาวางเพราะว่าถ้าใช้แรงคนเนี่ยน่าจะ หนักก็เลยใช้รถไถ การของเพื่อนในวันนี้ FC ไม่ต้องห่วงนะฮะ FC ไม่ต้องห่วงนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีความแม่นยำอะไรไหมเพราะว่าแนวที่เราปักตรงนี้เนี่ยมันคือแนวของเขตอยู่แล้วนะ FC ซึ่งมันมีหมุดของมันอยู่แล้วนะฮะ เราแค่ขยับเข้าไปแค่3 เมตรแค่นั้น FC ตรงนี้แล้วก็ขยับมาทางด้านขวา3 เมตรแค่นั้นเอง ช่างก็จะทำการ ใช้เชือกดึงนะฮะดึงเป็นแนว แล้วก็ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแต่งเสาอีกรอบนึง บางอันที่มันต่ำไปก็อาจจะ ได้ขยับขึ้นมา อย่างตัวนี้เนี่ย ต่ำ ก็เดี๋ยวจะลอยขึ้นนิดนึงนะฮะ อาจจะลอยขึ้นนิดนึง อ่ะตอนนี้นี่ได้ หัวเสาลอยอยู่ ใน FC นี่หัวเสาลอยได้อยู่ ก็ประมาณนี้ฮะนี่ ก็จะอยู่ในแนวอันนี้มันจะเป็น เอาไว้ปักรั้วนะฮะอันนี้คือ ลวดหนามเขาจะผ่านตรงนี้แล้วก็ขึง เพิ่นก็ วัดระยะให้ ก็จะวัดความเที่ยงตรงนะฮะ นี่ วัดแนว ระดับ ได้ อ๋อมันมีตัวต่ำตัวเดียวป่ะนั่นมันบอ อ๋อมีตัวต่ำตัวเดียวเองเดี๋ยว ไม่เป็นไรค่อยขยับขึ้นก็ได้ ส่วนที่เหลือมันได้หมดแล้วเนี่ย นี่ฮะ ช่างก็จะดูแนวนะฮะ อ๋อมันได้เบิร์ดอยู่นี่ มันมีตำตัวเดียวอ่ะเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ ฝังเลยก็ได้ มันมีต่ำตัวเดียวเอง
มันสูงนิดๆหน่อยๆเท่านี้
เออบ่เป็นอย่างดอก นี่เขาจะดันนะฮะ ดันเข้าขยับเข้า แต่ก็จะมีในส่วนของพี่ยูโรธิดาเศรษฐีนะครับตรงนี้ก็คือ ถมดินเลยออกมาที่เลยเพราะว่าผมเป็นคนปักให้นะ อันนี้ FC ผมปักให้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางที่ดินก็เลยเลยออกมา3เมตร ให้พี่ช่างเพิ่นปรับเข้าไปอีก3เมตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเกลี่ย บริเวณให้มันสวยงามนะฮะ วันนั้นผมบอกพี่ยูโรก็คือตรงกลางตรงนี้ เขาก็เลยถมขยับเข้ามา แต่วันนี้เดี๋ยวผมให้พี่ช่างเพิ่น ขยับเข้าไป3เมตรนะฮะ FC ขยับเข้าไป3เมตร ก็จะได้พอดีเดี๋ยวข้างบนนี้ก็เกลี่ยนะฮะเดี๋ยวข้างบนนี้เกลี่ยให้ ระหว่างที่ช่างปักแนวรั้วก็มีเรื่องจะมาพูดคุยให้ FC ฟังนะครับเป็น เก็บตกในช่วงที่พาน้องตองกับน้องพลอยไปเที่ยวที่นครพนม มันมีช่วงเช้าที่มี อาหารเช้าแบบ คิดว่าอาหารหลากหลายเยอะแยะใน FC ไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บเป็นข้าวเป็นขนมปังมีเค้กมีสลัดอะไรพวกเนี้ยผมก็อยากจะรู้ว่าน้องๆเนี่ยเขาจะกินยังไงแล้วก็ อยากจะรู้ว่าจะกินคุ้มไหมกินเยอะไหมนะ FC แต่ท้ายที่สุด ปรากฏว่าวันแรกเนี่ยน้องตองเขาทานแค่ไก่3ชิ้น FC แล้วก็ไส้กรอก2ชิ้น น้องพลอยก็ประมาณเดียวกันแต่น้องพลอยจะมีสลัดเพิ่มอีกนิดหน่อยแต่วันที่2เนี่ยดีขึ้น น้องตองก็กิน เป็นก๋วยจั๊บ เส้น แล้วก็มีขนมปังนิดๆหน่อยๆเพิ่มขึ้นมาผมก็ถามว่าเอ้า อาหารที่เนี่ยเขาไม่อร่อยเหรอไม่อยากจะกินเหรอไม่ชอบเหรอ น้องตองก็บอกว่าอ๋อ คือหนูรู้สึกว่า อาหารที่นี่เนี่ยมันไม่มีรสชาติของพวกส้มตำ
เอาด้วยค่ะโอน
พี่เขาเดินมาถามแล้วก็บอกว่าเอาโอวัลตินร้อนไหมคะก็เลยบอกว่า
อ๋อพี่เขามาถาม ว่าจะเอากินร้อนไหม
เอา
ก็เลยบอกว่าเอา
เพราะพี่ก็มองพี่ก็กินชากาแฟไม่ได้
<laughs> อันนี้ก็คือโอวัลตินที่เหมือนกาแฟ
อ๋อ ข้าวกับซอส คุ้มมากเลยกินข้าวกับไก่
ไปตักอีกได้นะ กินแต่ไก่ก็ได้ไม่ต้องกินข้าว
ข้าวมันอิ่มหนูไม่
เอา ข้าวไม่อิ่มเดี๋ยวไม่คุ้ม
โอ้ย แต่ว่าหนูชอบกินข้าว
เอาข้าวกินข้าว น่าล่ะวันแรกที่ไปนะ FC น้องเมย์พาผมไปกินร้านกุ้งเผาเพราะว่าร้านนั้นน่ะมีส้มตำ กุ้ง น้องตองเขาจะกินได้นะครับน้องพลอยเขาจะกินได้ ตอนแรกก็ถามว่า จะกินอาหารร้านญี่ปุ่นไหมซูชิ เป็นแบบจานแบบเคลื่อน ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชอบ เขาอยากจะกินส้มตำอะไรพวกนี้มากกว่าก็เลยได้พาไปกิน ร้านกุ้งเผาซึ่งกุ้งเผาเขาก็จะชอบหน่อย นะ FC ก็ มีเป็นภาพบรรยากาศเก็บตกนะฮะหลังจากที่ไปนครพนมกลับมา น้องตอง
ไหนอะ
โอ้
ตอนอยู่นี่
พลอยทำอะไร
ด้วยหนูกินโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
อร่อยมาก เป็นไง
ตักกินให้คุ้มนะเนี่ย
อร่อย ก้อนบะเล่ม ขออีกหน่อย
แซ่บไหม
อร่อยมาก
แซ่บแซ่บ
โอเคพอละพอนะคะ แล้วก็ แหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วก็ใส่ผลไม้ได้
น้ำเชื่อมเหรอ
ตึ้ง หรือเปล่า ทิ้ง
น้ำผึ้ง
ทิ้ง
ผสมน้ำมะนาว
ขอหน่อยก็แล้วกัน ป่ะเสร็จแล้วค่ะเอา
เจ้านี่ เอาช้อนไปทำไมก่อน
ใส่อันนี้ก็ได้นะ ผลไม้
กินขนมปังหรือยัง
ยัง
ยัง
กับผลไม้อร่อย
โยเกิร์ตเอ้ยโยเกิร์ตรวมมิตร
แต่ทางการนะ
โอ้โทษไม่เป็นไร
เอาไม่ได้
แต่ข้างนึงนะ ให้ของอันนี้
เหมือนแล่เนื้อสัตว์เลย
<laughs>
อบแห้งก่อน
อุ่นเหรอ
อุ่นค่ะ คือเหมือนมาผิงไฟเลย
นี่มาจับเนี่ย
โอ้โหพลอยหัวค่อยคนใหญ่ มันไหลมาแล้ว ไม่มาเป็นสไลเดอร์ นี่ค่ะลุงหนึ่งอุ่นๆ
อุ่นๆเลย
ขอ สองชิ้นค่ะ
ใส่จานด้วย
มันมาแล้ว
ลงไปนะ
จะชิ้นใหญ่ไปแล้วว่า นมข้นหวาน
เอาข้นหวาน ข้นเลย
มันหล่นมาแล้ว บุบ มันเล่นสไลเดอร์เลย
ได้
แล้วก็
เออ เอาไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะด้วยนะ
แยมมะขามแยมสตรอเบอรี่
ไปกันเถอะ
ดีว่าน้องตองเนี่ยจะซื้อ ของฝากไปฝากเพื่อนที่กกอกนะ เดอะแก๊งของเขาแล้วก็จะมีน้องสายไหมน้องอะไรนะ
ปลายปาล์มค่ะ
น้องปายน้องปาล์ม ก็เห็นตองบอกว่าเนี่ยหนูจะไปซื้อพวกน้ำอะฝากเพื่อน ก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อกันน้องก็เลยบอกว่าเนี่ยมันจะมีน้ำนึงอะค่ะสีฟ้าๆที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เช็คอิน รสชาติมันก็อร่อยดีนะคะหนูขอเอาขวดไปกรอกได้ไหม หนูจะเอาไปฝาก
น้ำมันชันน้ำมันชัน
หนูจะเอาไปฝากเพื่อนเมย์ก็นึกภาพเลยว่าน้องตองเอาขวดไปกรอกเนาะ ก็เลยบอกน้องตองไม่ได้เพราะว่าเขามาเช็คอินแล้วเขาก็จะให้กินคนละแก้ว
อ๋อใช่
แค่ตรงนั้นแหละแบบว่าจะได้สดชื่นเราไปกรอกไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อที่โรบินสันเราไปฝากเพื่อนกัน ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของฝากเพื่อนๆด้วย
อิ่มแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อไป
จริงๆอ่ะจะมีน้องคนนึงที่เขาอยากตามมาด้วยชื่อน้องสายไหมตัวเล็กสุดในกลุ่มเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เมย์ก็บอกน้องๆว่า พี่เมย์กับลุงเหนียไม่คุ้นเคยกับพ่อแม่น้องสายไหมยังไม่เคยเจอกันเลยเนาะ บางทีพ่อแม่เขาก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าไม่รู้จักผู้ใหญ่ที่พาไปด้วย ก็เลยไม่ได้พาน้องมานะคะ ก็เลยให้ตองเนี่ยบอกไปว่า เดี๋ยวเราซื้อของฝากไปให้ละกัน ก็เลยอยากจะต้องไปซื้อของฝากเพื่อนเพราะเพื่อนไม่ได้มาด้วย ค่ะก็แต่ว่าเป็นน้ำฟ้าๆไม่ได้หรอกต้องไปที่โรบินสัน
โอ้เด็กๆมาช่วยไหมเนี่ยฮะ เสาทั้งหมด62ต้นนะครับ เอาตัวนี้ก่อนเนาะ นี่23
อันนี้คือมานิ
ผมก็วางสัน ใส่ละไฟใส่